ต่อไปก็ไอเนี่ยครับ herb เดี๋ยวผมจะสอนวิธีหา herb นะครับ อันดับแรก เสื้อแม่งหนักสัตว์ทิ้งให้หมด แล้วทิ้งก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับผม ทิ้งตรงนี้แหละ เอาไว้ทิ้งไม่ได้
ผมจะทำตะกร้าอันใหญ่
ดีนะครับดีนะครับ หนังนี้ได้ใช้นะครับต้องเก็บไว้ การจะ ทำ ที่เกี่ยวสมุนไพรนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมี skill นะครับในเรามีกันทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ ครับเห็นไหมครับ skill นี่ผมเป็นเวล0นะครับ ขั้นแรกเขาต้องมีเคียวครับ เคียว อันนี้ครับเคียวต้องใช้ของหลายอย่างแต่ผมมีเคียวเหล็กแล้วนะครับอันนี้ครับ เคียว โอเค ต่อไปเราก็จะไปการทำหาสมุนไพรเดี๋ยวต้องปิด หญ้าก่อนครับไม่งั้นเราจะไม่เห็นมัน โอเค โล่งเลยครับมีหญ้าละ เราต้องไปที่ที่มันร่มๆหน่อยก็ดีครับที่แสงเยอะไม่ค่อยเห็น ตรงนี้ครับ ขวาครับผมแล้วก็ไป ทาร่อแล้วก็ search herb เรื่อยๆครับเรื่อยๆ skill เรียวศูนย์นะครับมันจะเหยิมนะครับมันจะช้าครับผม โอเคไหนเอ่ย แทบไม่เห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมต้นเล็กๆมันจะเล็กมากนะครับ แล้วก็ที่ขวามาเก็ตไปครับ ตัดมา ตัดมาครับได้หนึ่งอัน ตัดอีก มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย สองอันนะครับ มาอีก
บางละจันบางละจันบางละจัน
สัตว์ หาต่อแล้วเมื่อกี้เสียงใครไม่รู้มารบกวนนะครับ
<laughs>
เสียงรบกวนมันเยอะเหลือเกินแถวนี้ เจอละ
โอ้ยหนัก
เราก็ทำการหาแบบนี้ครับไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันมีเยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกัน ถ้ามีน้อยจะยังทำไม่ได้นะครับ เนี่ยเป็นอันโนเห็นไหมครับอันโนเอฟเฟก คือเรายังไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันใช้แล้วจะเป็นอะไรนะครับ ผมลองทำ4อันก่อนก็แล้วกันเล็กๆน้อยๆการจะทำให้มันเป็นเม็ดนะครับเราต้องมี อะไรวะ ครก มีครก เสียงรบกวนเยอะมากครับ บ้านผม สุดยอด ก่อสร้างกันซะ หนวกหูทั้งวันทั้งคืนครับ การจะสร้างนะครับ เราต้องมีโคกครับผมคลิกขวาที่ pickaxe ครับ แล้วก็ไปสร้างขึ้นมานี่โคก หนึ่งอันสำหรับการทำ สมุนไพรของเรานะครับ แล้วก็ลองคลิกขวาที่โคกครับ จะขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ไอเนี้ยยัดเข้าไป ครับผม มันจะเป็น unknown effect ครับ เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ลองดูก่อน อันดับแรก ไม่ได้ครับผม เปลี่ยน ยี่ห้อนะครับ หาได้นะครับผมเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาได้ปุ๊บ เราจะรู้ว่า unknown มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างนะครับ มันจะมีค่าขึ้นมา เราได้มาแล้วครับ สมุนไพรหนึ่งอัน จิตลิด ลองหาอีกสักนิดหน่อย เหมือนเดิมครับ ถ้าจะหาก็ search help นะครับ นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นต้นๆ แล้วก็ไปตัด ตัด
ชกชักชกชัก
ได้อะไรมาวะ นี่ครับ เฮ้ย ผิดอัน นี่ ทำอีกสักอัน ใส่เข้าไป เป็นอันโนอยู่นะครับ เรายังไม่รู้ว่ามัน มีคุณสมบัติอะไร ไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ ขั้นตอนก็ประมาณ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
<laughs> เด็กร้านเกมครับ
อ่ะคุณเจมส์ครับเติมเงินด้วยค่ะ
นะครับ เราได้แล้วครับ ได้มา2อันนะครับ แล้วก็ไปยัดเข้าไปในนี้ครับ ต้องมี ค้อนด้วย ในการสร้างครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ยัดนะครับ โอเค แอดเลย เป็นไงบ้างครับ ลองเปิดดู โอเคครับผม มันขึ้นมาแล้วครับ 2 อันที่ผมใส่เมื่อกี้ แล้วก็กระดูก 4 อัน แล้วก็หาของมาใส่ให้ครบครับผม มันก็จะออกมาเป็นเสาดาบครับ ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็มีอาณาเขตขึ้นมานะครับ